อายุ51ค่ะ
ว่าไป
เท่าไหร่
40 48เต็มย่าง49
อายุ49ค่ะ จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ซ้อมมาหลายวันแล้วค่ะ ใน วันนี้เป็นวันเกิด ไม่ถูกนะคะ วันที่เธอได้เกิดมา ใช่ไหม ฉันคงไม่ขออะไรมากมาย นอกจากอวยพร เดี๋ยวมองไม่เห็นค่ะ พรให้เธอ
เอาแว่นไหม
จะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีอย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ขอบคุณค่ะ
โลกหมุนเวียนเปลี่ยนผันและตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงเธออย่างนี้ ฉันอยากจะขอทุกสิ่งที่มี ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ยิว ขอบคุณค่ะ โอ้หัวหน้าเราดีที่สุด
<laughs>